เครื่องนี้เราจะมา recheck ให้ก่อนแพ็คจัดส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวนี้สายเสียบรอไว้แล้วสำหรับ test หัวแก๊ส ตัวมอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับ ได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ไฟบ้านตัวสาย แบตเตอรี่ ผมเสียบรอไว้แล้ว ตัวไฟบ้านตัวนี้ เสียบเรียบร้อยเป็น ปลั๊ก outdoor ครับทนทาน เส้นใหญ่มาก เรามา test ระบบไฟบ้านก่อน ปกติจะอยู่ตรงนี้ตรงกลาง ถ้าไฟบ้านคือ220โวลต์ก็คือเคาะไปทางขวา ตัว mark ตัวนี้ก็คือจะเป็น mark กวนช้านะครับ เดี๋ยวในคลิปวิธีทำจะเห็นก็คือเป็น ความเร็วกวนปกติ ไฟแสดงสถานะสีเขียว ส่วนการกวนผสม ก็คือเร่งมาประมาณนี้เกือบเกือบสุดครับ มาเช็คระบบแบตเตอรี่มั่งแบตเตอรี่ก็คือ12โวลต์เคาะมาทาง ซ้ายมือ ครับ ถ้าปิดก็คือตรงกลาง มาดูในส่วนของใบพัดมั่ง ใบพัดกวนนิ่งเรียบครับโอเค ตัวนี้ถอดได้ เวลาทำความสะอาด ก็คือถอดสลักตัวนี้แล้วก็ตัวมอเตอร์นี่ก็คือเช็ดทำความสะอาดธรรมดาส่วน ทั้งหมดทั้งหม้อทั้งเครื่องเนี่ย ฉีดน้ำล้างได้ 100% เลย มาดูในส่วนหัวแก๊ส ตัวนี้แผ่นปิดหัวแก๊สครับปิด 100% ไม่มีช่องว่าง ดูช่องอากาศเปิด 100% ทั้ง2ช่องครับ เห็นไหม โอเค แป๊บนี้ปรับ โอเค ถ้าเราเซตถูกไฟถูกต้องก็จะเป็นไฟสีนี้ครับ อันนี้ mark ความแรงไฟที่เหมาะสมทำ mark ไว้ให้ แล้วก็จะมีเส้น ตัวนี้ครับขีดทำ mark ไว้ให้ไว้สำหรับระยะที่เวลาเราหมุนมา ตัวหัวแก๊สจะอยู่ตรงกลางหม้อพอดี โอเค ในส่วนกระดาษตรงนี้แกะออกได้เลยครับ เป็นเคลือบอะคริลิก ด้านข้างจะเป็นอลูมิเนียม อันนี้เป็นแผ่นฟิล์มเคลือบอลูมิเนียม จะแกะออกหรือไม่แกะออกก็ได้ ส่วนมากก็คือเอาไปแปะสติกเกอร์ทำเป็นแบรนด์ตัวเองได้ครับ ตัวลูกยางรองขาครบ สายดินมีไว้ให้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ เพราะว่าป้องกันไฟฟ้าสถิต โอเค